ถ้าเอ่ยชื่อเนติวิทย์นะ หลายคนนะคงรู้จัก เพราะว่าชื่อนี้นี่ ปรากฏ เป็นข่าว อยู่บ่อยๆนะในช่วง หลายปีที่ผ่านมา หลายคนก็มองว่าเขาเป็นคนหัวรุนแรง เบาหน่อยก็ มองว่าเขาเป็นคนขวางโลก เพราะว่า เขา ชอบวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ใช่แค่รัฐบาลอย่างเดียวนะแต่วิพากษ์วิจารณ์ ขนบธรรมเนียมประเพณี ที่ ผู้คนจำนวนมากนี่ ถือปฏิบัติกันมา ยาวนาน แล้วก็ยัง แสดงความเห็นที่ต่อต้านความคิดแบบอนุรักษ์นิยม อยู่บ่อยครั้ง เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะ เนติวิทย์ ก็ สร้างความฮือฮาเพราะว่า ไปบวช ที่วัดญาณเวศกวัน ไม่ได้บวชแค่ อาทิตย์สองอาทิตย์นะบวชเข้าพรรษา แล้วก็ยาวต่อเนื่องมานะจนเมื่อเดือน เมษาที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อ 4-5 วันก่อนเขาก็ เขียน บทความ นะ ลง Facebook แล้วก็เผยแพร่กันไปกว้างขวาง พูดถึงความรู้สึกแล้วก็ประสบการณ์ ช่วงที่ บวชเป็นพระนะอยู่ที่วัดญาณ เขาเริ่มต้นด้วย ข้อความทำนองว่าเนี่ยตอนที่เขาเป็นนักเรียน เวลาปรากฏ ตัว หรือเป็นข่าวในสื่อต่างๆเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่ก็ สร้าง ความไม่พอใจให้กับคนอ่าน ผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยจะเรียกมา ตักเตือน นะต่อว่า แล้วก็หนักเข้าก็บอกว่าเนี่ยอยากจะให้ ไม่อยากให้แต่งชุดนักเรียน เพราะว่าไปสร้างความเสื่อมเสียให้กับโรงเรียน พูดง่ายคือว่านะ ออกจากโรงเรียนได้ก็ยิ่งดีเลย เพราะว่า เวลาเป็นข่าวนี่ สื่อมวลชนเขาก็วิจารณ์ผู้บริหารโรงเรียน ไม่ใช่แค่วิจารณ์ตัวเนติวิทย์ แต่ก็บอกว่าเนี่ยพอมาบวชที่วัดญาณเนี่ย ไม่เคยมีสักครั้งเลยนะ ที่ ผู้ปกครอง คณะสงฆ์เนี่ยหรือเจ้าวาดรองเจ้าวาดนี่จะเรียกเขาไป ตักเตือน ไปแนะนำสั่งสอน หรือว่า ไปขอร้องว่านี่อย่าบวชพระต่อไปเลยสึกไปดีกว่า เดี๋ยวจะเสื่อมเสียชื่อเสียงของทางวัดนี่เนติวิทย์บอกไม่เคยมีเลย มีคราวหนึ่งนะ มีเพื่อนมาเยี่ยมนะเพื่อนก็เป็นคนหนุ่มสาว วัยเดียวกับเขาแหละ แต่งตัวไม่เรียบร้อย ก็ปรากฏว่ากลายเป็นข่าว นะใน สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งนะ และก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ ในข่าวนั้นก็ผู้ ประกาศก็วิพากษ์วิจารณ์ ไม่ใช่แค่เนติวิทย์อย่างเดียวหรือเพื่อนอย่างเดียว ตำหนิวัดด้วย นะ ปรากฏว่า หลังจากนั้นเนี่ย เนติวิทย์ก็ถูกเรียกไป พบผู้ใหญ่ในวัด ผู้ใหญ่ในวัดท่านก็ เอาคลิป ข่าว ที่วิจารณ์ เนติวิทย์กับเพื่อนแล้วก็ทางวัดนะมาให้เนติวิทย์ดู ต้องเรียกว่าพระเนติวิทย์นะตอนนั้น แต่ก็ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์อะไร กลับเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดานะที่ สื่อมวลชนจะวิพากษ์วิจารณ์ได้ อันนี้ก็คงเป็นเพราะว่าทาง ผู้ใหญ่ในวัดนี้เข้าใจนะคนหนุ่มสาวนี่ ไม่ค่อยรู้ธรรมเนียมการมาวัด แต่งตัว ก็เลยแต่งตัว ไม่ได้เข้าสายตาไม่ได้เข้าตา ผู้หลักผู้ใหญ่เท่าไหร่ ก็ไม่ได้มีการต่อว่าพระเนติวิทย์ แต่อย่างใดเลย ก็เป็นเรื่องที่ประหลาดใจมาก เพราะนึกว่าเนี่ยคงจะโดนอีกแล้วเหมือนกับที่ เคยเจอสมัยเป็นนักเรียน ตอนหลังเนี่ยพอถึงเดือนเมษาเนี่ย มันเป็นช่วงเกณฑ์ทหาร พระเนติวิทย์นี่ก็ประกาศตั้งแต่ก่อนบวชแล้วว่าจะ คัดค้าน นะการเกณฑ์ทหาร ตัวเองเนี่ยก็จะไม่ไปเกณฑ์ทหาร นะถึงแม้จะมีหมายเรียกก็ไม่ไป แล้วก็ตั้งใจว่าเนี่ยจะสึกนะ เพื่อไปสู้เรื่องนี้เพื่อไม่ให้เสียชื่อวัดนะ แต่ปรากฏว่า ติดสอบนะติดสอบบาลีประโยคหนึ่งประโยคสอง สอบเสร็จแล้วปรากฏว่า สอบตกบางวิชาก็เลยตั้งใจว่าจะสอบซ่อม ซึ่งก็ทำให้สึกไม่ได้ คราวนี้เนี่ยก็ไปแจ้งให้ทาง ผู้ใหญ่ในวัดทราบนะว่า มีความตั้งใจที่จะ บวชพระต่อจนกว่าจะสอบซ่อมเสร็จ แล้วค่อยสึกไปสู้เรื่องเกณฑ์ทหาร บอกว่าทางผู้ใหญ่ในวัดนี่ก็ ไม่ได้เรียกร้องคาดคั้นให้สึกนะ กลับบอกให้อยู่ต่อดีแล้วนะ อยู่ต่อเพื่อจะสอบบาลีให้เรียบร้อย แล้วก็ยิ่งกว่านั้นก็ถึงกับบอกว่าเนี่ย ไม่อยากจะให้สึกนะให้บวชไปเรื่อยๆเพื่อได้ฝึกฝนตน นะ เพราะเป็นโอกาสในการที่จะพัฒนาตนขึ้นมา ในติวิทย์บอกว่าเนี่ย ผิดคาดนะเพราะคิดว่าทางวัดนี่จะ ขับไสไล่ส่งให้สึกไปไวๆนะ เพราะว่ากลัวเสียชื่อวัดนะ แต่ไม่มีแบบนี้เลย ก็เลยประทับใจมากนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ สึกมาเรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็ได้ทำหลายอย่างที่ตัวเองต้องการที่จะทำ รวมทั้งการสู้เรื่องเกณฑ์ทหารด้วย อันนี้เนี่ยก็ ในด้วยก็ตอบเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาประทับใจมากเลยนะ ไม่คิดว่าจะเจอสังคมอนุรักษ์นิยมที่ดี ผู้อย่างคือว่าไม่คิดว่าสังคมอนุรักษ์นิยมที่ดีเนี่ยมันมีจริงนะแต่ว่า ไปพบของจริงที่วัดญาณเวศกวัน ประทับใจมากแล้วก็ รู้สึกอบอุ่นใจที่ได้รับการโอบอุ้ม นะได้รับความใส่ใจได้รับกำลังใจ นะไม่รังเกียจไม่ผลักไส เขารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ ยากที่จะลืมเลือนได้ อันนี้เขาเขียนนะ ที่จริงเขียนได้ยาวกว่านี้นะ อันนี้ก็อาตมาอ่านแล้วก็รู้สึกว่า ต้อง ยกความดีความชอบหรืออนุโมทนานะแสดงความชื่นชมกับทาง วัดญาณเวสกวันนะ เพราะว่า คณะสงฆ์นี่แสดงเห็นถึงความเมตตา และความใจกว้าง คือถ้ามีเมตตานี่แล้วก็ไม่มีความใจกว้างก็คงจะ กีดกันผลักไส ในชีวิตให้มาบวชตั้งแต่แรกแล้ว นะแต่ว่ามีความเมตตาต้อนรับ และที่ต้อนรับได้เพราะไม่มองเห็นว่าเขาเป็นคนเลวร้ายแม้จะเห็นต่าง นะแม้จะมีความคิดต่างแต่ว่า ก็ไม่ได้มองว่าเป็นคนที่ชั่วร้าย อยากจะมาบวชก็มาบวชได้เลยนะขอเพียงแต่ว่าให้ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยและกฎระเบียบของวัด แล้วทำอย่างนี้ได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้อง มีความหนักแน่นไม่หวั่นไหวนะต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เพราะว่าตอนที่วัดญาณเนี่ยรับพระเนติวิทย์มาบวชนี่โอ้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาก แล้วไม่ใช่จากใครนะ ก็จากชาวพุทธจำนวนไม่น้อยรวมทั้งญาติโยมที่อยู่ใกล้ชิดกับวัดญาณ ฟังมาว่ามีญาติโยมบางคนบอกว่าเนี่ย ตราบใดที่แกนนำสามกีบคนนี้เนี่ยยังอยู่วัดนี่ จะไม่เหยียบวัดเลยนะจนกว่าเขาจะสึกหาลาเพศไป ก็คงมีคนคิดแบบนี้เยอะแล้วก็พูดให้ทางผู้ใหญ่ในวัดทราบนะ แต่ทาง คณะสงฆ์วัดญาณก็ไม่หวั่นไหว ที่จริงความเห็นของโยมคนนั้นเนี่ย น่าจะมองอีกมุมหนึ่งนะว่า คนแบบเนติวิทย์เนี่ยมาบวชพระนี่เป็นเรื่องดีนะ เพราะเขาจะได้มีโอกาสมาเรียนรู้พระธรรมคำสอน นะได้มาเรียนรู้ นะสิ่งที่ดีงาม ได้เข้ามาใกล้ชิดพระศาสนา น่าจะมองว่าเป็นเรื่องที่ดี น่าจะส่งเสริมให้มีคนแบบนี้มาอยู่วัดมาเรียนรู้ นะ จะมาเรียนรู้พระธรรมคำสอนเนี่ย จากการบวชพระ น่าจะมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่กลับมองว่าเนี่ย วัดญาณทำแบบนี้ทำได้ยังไง ไปรับคนแบบนี้มาได้ยังไง คือตัวเองเกลียดนะ บุคคลอย่างเนติวิทย์แล้วก็คาดหวังให้พระนี่เกลียดด้วย หรือว่ากีดกันผลักไสไล่ส่ง แต่ว่าก็ดีนะที่ทางพระในวัดไม่ใช่พระผู้ใหญ่นะแต่ว่า คณะสงฆ์เนี่ยมีความมั่นคงไม่หวั่นไหว โยมจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงก็เป็นเรื่องของโยมไป เราก็ทำหน้าที่ของเรา เพราะว่าหน้าที่ของพระเนี่ยคือแล้วคือเปิดกว้าง ให้คนได้มาเรียนรู้ธรรมะ จะเป็นใครก็ตาม ถ้าว่าเขาตั้งใจจะมาศึกษาธรรมก็ แล้วก็ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยก็เปิดรับทุกคน ไม่เลือกว่าเป็นใครก็ตาม แม้แต่คนติดยา คนที่เคยเป็นอาชญากร อยากจะมาบวชพระทางวัด ไม่ว่าวัดไหนก็ต้องรับหรือควรจะรับนะ อันนี้ก็ไม่ต่างจากหมอนะหมอเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโจรผู้ร้ายไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติ หรือว่าจะเป็นอริราชศัตรู ถ้า บาดเจ็บนะหมอก็ต้องรักษาไม่มีการเลือก ว่าเป็นใครจะเป็นคนค้ายา จะเป็นนักการเมืองคอร์รัปชันจะเป็นผู้ร้ายฆาตกรฆ่าข่มขืน ถ้าบาดเจ็บมานะหมอก็ต้องรักษาพยาบาลก็ด้วยอันนี้เป็นจรรยาแพทย์ พระก็มีจรรยาพระนะก็คือว่า จะเป็นใครก็ตามเนี่ยถ้าหากว่า หนีร้อนมาพึ่งเย็นก็ตามหรือว่ามา เรียนรู้ตั้งใจมาเรียนรู้ธรรมะ ก็พร้อมจะรับ ไม่มีการรังเกียจผลักไส อันนี้แสดงถึงความเมตตานะและความใจกว้าง นะซึ่งก็เป็นธรรมเนียมที่สืบมา ที่จริงถ้าหากว่าพระเรารังเกียจคนที่เป็นฆาตกรนี่ เราก็คงไม่มีพระอรหันต์ที่ชื่อองคุลิมานนะ องคุลิมานนี่ฆ่าคนมาเยอะมากนะ แต่พระเจ้าก็ ต้อนรับนะ แล้วก็สามารถที่จะสอนจนกระทั่งพระองคุลิมานได้เป็นพระอรหันต์ งั้นพระเราก็เหมือนกันนะ ที่จริงไม่ใช่พระเดียวควรจะเป็นชาวพุทธด้วยควรจะมีความเมตตากรุณา ไอ้ความเป็นชาวพุทธเนี่ยมันไม่อยู่ที่ว่าเข้าวัดบ่อยแค่ไหนหรือว่า ทำบุญใส่บาตรมากแค่ไหน หรือว่าถือศีลห้าครบหรือเปล่าอันนั้นก็สำคัญแต่สำคัญไม่น้อยคือความเมตตา เมตตาต่อคนที่ คิดต่าง นะ หรือว่าใจกว้างต่อคนที่คิดต่างแม้ว่าเขาจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เรานับถือ แต่ก็ไม่ได้ตัดสินว่าเขาเป็นคนเลว เขาอยากจะมาศึกษาธรรมะก็เปิดรับ ใจกว้าง ให้ความเมตตามันไม่แปลว่าตามใจหรือว่า โอนอ่อนผ่อนตามนะ เมตตาแต่ว่ารักษาหลักการเอาไว้อยากจะมาเรียนศึกษาธรรมะก็เปิดรับ หนีร้อนมาพึ่งเย็นก็ยินดี แต่ว่าก็ให้ปฏิบัติ ตาม พระธรรมวินัยหรือว่าตามระเบียบ อันนี้คือสิ่งที่ ชาวพุทธเราควรจะมีนะไม่ใช่เฉพาะพระ เดี๋ยวนี้เรา พอ ใครที่คิดต่างเห็นต่างก็มีความรังเกียจเดียดฉันมองเป็นศัตรูมองเป็นคนร้าย เต็มไปด้วยความโกรธความเกลียด นะแทนที่จะมีความเข้าอกเข้าใจหรือมองว่าเขายังเป็นมนุษย์ คิดต่างจากเราแต่เขาก็เป็นมนุษย์ที่ควรได้รับความเมตตากรุณา จากเรา อันนี้วัดญาณนี่ท่านได้เป็นแบบอย่างนะ ที่ทำให้คนอย่างเนติวิทย์นี่เกิดความซาบซึ้งประทับใจ นะ เรียกว่าชนะใจด้วยธรรมะนะชนะใจด้วยเมตตาชนะใจด้วยความดี ซึ่งตรงกับที่พระเจ้าสอนเอาชนะความชั่วด้วยความดีเอาชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธเอาชนะความตนีด้วยการให้ ไม่ใช่เอาชนะด้วยการผลักไสไล่ส่งนะ หรือว่าใช้อำนาจบีบบังคับนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันไม่ควรจะมีนะในแวดวงเรียกว่าสังฆมณฑลหรือว่าพุทธมณฑล เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ทผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วทิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวันตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ